ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีทุกท่านเนาะจ้าเนาะที่เขามารับชมแนวทางทางช่องแอดมินเด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 นะคะ ก่อนจะไปรับชมเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อวานนี่ชุดเน้นเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อชุดเน้นเจาะบ่เข้าเนาะจ้าเนาะแล้วก็เลขเด่นเลขร่อง มาเลขร่อง3เนาะจ้าเนาะสำหรับสายวิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับสายวิ่งเนาะจ้าเนาะเข้ารอบปกติเด้อจ้าเด้อสำหรับเลขร่องสำหรับท่านใดที่วิ่งเนาะจ้าเนาะแต่ว่า3นั้นบ่มีชุดจับเด้อจ้าเด้อแล้วก็60เนาะจ้าเนาะ60ตกกลับของรอบปกติเด้อจ้าเด้อฮานอยรอบปกติเนาะจ้าเนาะ60ตกกลับเข้าไปที่ชุดกันเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อจ้าเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้ำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้าแล้วก็สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะสบู่และครีมทาฝ้าเนาะจ้าเนาะโทรมาเบอร์ 0926325513 นะคะทักไลน์ก็เมมเบอร์ได้เลยนะคะทักไลน์เมมเบอร์ได้เลยเด้อจ้าเด้อบ่ต้องค้นหา ID ก็ได้เนาะจ้าเมมเบอร์ง่ายกว่าค้นหา ID เด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ตอนนี้จะมีแค่เล่งขาวแล้วก็ระเบิดขี้ไข่เด้อจ้าเด้อ1แพ็คมี10ก้อนนะคะ1แพ็ค10ก้อนราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยเนาะจ้า ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ 5 6 7 8 1 2 นะคะ เด่น 5 และรอง 6 นะคะ เด่นหาล่อง 6ด้วยจ้าเด้อสำหรับสายวิ่งเนาะจ้าเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้าเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ 5 6 5 7 5 8 5 1 5 2 6 7 6 8 6 1 6 2 ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ 7 8 7 1 7 2 8 1 8 2 และ 1 2 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้าเด้อ5 บาท 10 บาทนะจ๊ะเนาะแต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดนะคะสำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้ว ให้หยุดนะคะเล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้าเด้อ5 บาท 10 บาทเนาะจ้าเนาะ สำหรับแนวทางก็มีมือเข่ามือหลุดเด้อจ้าเด้อก่อน ทุกท่านจะนำแนวทาง ไปใส่เนาะจ้าเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขคนเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่บ่ทันได้กดก็อย่าลืมกดให้แอดมินนำเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ สำหรับแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบเนาะจ้ะแอดมินมีมาลงให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อ ให้ฟรีๆเนาะจ้ะเนาะให้ฟรีๆทางช่อง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับชุดเน้น เน้นเจาะให้6ชุดคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ